ไม่มาเลย
เออไม่มาก็ไปกลับกลับ
เดี๋ยวทำก่อนพี่ออสไปไหนนี่
ไปสุขิรินครับ
ไปสุขิรินไปทำอะไรสุขิริน
ครับผม ไปแข่งเปตองครับ
แข่งเปตองอ๋อคนลุกไป
เออ ไปกินเงาะไปกินทุเรียน
อ๋อกินอ๋อแล้วก็แข่งเปตองด้วย
จ้า
อ๋อ ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปเล่นกีฬาด้วย
ใช่ครับ
ไปกี่ทีมวันนี้โกลุก
วันนี้เหรอ
เก้าสิบ
เป็นละเก้าทีมครับ
เก้าทีม
ครับ
อ่าโอเคครับ เมื่อกี้ไปแล้วนะคันหนึ่งนะ
ไปแล้วหนึ่งคัน
อ่าไปแล้วหนึ่งคัน
คันที่สอง
คันที่สองวันนี้ไปกี่คันอ่ะสามคัน
ไปหน้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ไปกินให้อิ่มท้อง
อ๋อ
Kena dia.
โอเคโอเคโอเค
Itu dia kena sulah ya. Tak boleh jalan dia. Itu.
อ๋อเมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งคันอันนี้คันที่สองใช่ไหมจุไหมอ่ะจุไหม <laughs> จุนะ <laughs> จุนะ
เราจะไปกินทุเรียนนะครับวันนี้
อ่า ไปกินทุเรียน
ครับถือไปตองไปแลกทุเรียนครับ
อ๋อ โอเคโอเคถือเปตองไปไปแลกทุเรียนอ๋อดีเหมือนกันเนาะอ่าเล่นเปตองด้วยแล้วก็กินทุเรียนด้วยวันนี้
ชื่อเพจชื่ออะไรครับผมได้ติดตาม
Saifuddin Channel ครับ
ใส่
เตรียมไว้ พอดี ทางนู้นไปปีที่แล้วไม่มีกิน
อ๋อปีที่แล้วไม่มีข้าวกิน
ไม่มีข้าวกินเพราะเออ
ไม่ใช่ไม่มีข้าวกินไม่มีคนขาย
เออเออแล้วไม่มีคนขายด้วยฝนตก
<laughs> อ่าเอาฝนตก
แต่ทีนี้เตรียมได้
เตรียมไว้
เตรียมมาม่าไว้ก่อน
โอ้
เผื่อไว้
<laughs> เผื่อไว้นะเผื่อไว้นะ
เตรียมมาม่าไว้ก่อน
แต่แต่ปีที่แล้วไม่มีทุเรียน
ไม่มีไม่มีทุเรียน
อ่าปีนี้มีทุเรียน
มีมีมีเงาะกับไอ้มังคุด
อ่าปีนี้มีทุเรียนไม่
ปีนี้ปีนี้มีทุเรียน
อ่ามีทุเรียนเดี๋ยวไปกินทุเรียน
Yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this love is blossoming between us in yellow and indigo. I'll hold it gently in my Until it's taking over my body and soul. Feels like love. Cupid.
แล้วนะครับถึงแล้วนะครับ
ไป
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ ตำบลมาโมงนะครับหมู่ที่สี่ตำบลมาโมงนะครับ
Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know feels like love. Cupid made a shot straight into my heart.
ถึงแล้วสนามเปตองนะครับ
You're all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, we were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh,
ครับหาที่จอดรถกันนะครับ
then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep in.
<laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป <laughs> มาแล้วมาแล้วครับเตระมาแล้วครับ เบื้องต้นก็ตอนนี้เก้าทีมก่อน อ่าน่าน่าจะมีเพิ่มหรือเปล่า
Like love, even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
กินก่อนกินก่อนใช่ไหมลองกองก่อนใช่ไหมมาถึงปุ๊บลองกองก่อนเลย
ลูกลังสาดครับ
อ๋อลังสาดอ๋อลังสาดครับลังสาดอ่าไม่ใช่ลองกองนะ
แต่ไม่ใช่ลอกอไม่ใช่ลอกอนะ มีลังสาดมีข้าวเหนียวคนเพครับนี่
นี่ลังสาด โอ้ โห
เราต้องเหนียวครับ
อ่าต้มสามเหลี่ยมต้มสามเหลี่ยม
ของขลังของขลัง
อ่าก่อขลังนะ
เหนียวครับเหนียว
Can't explain. Ooh, you said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh.
เอายังไม่ได้เล่นเปตองเลยครับเรามามุงทุเรียนก่อน <laughs> ใช่ไหมแม่เยอะเลยหรอวันดีรู้หรออ่าทุเรียนก่อนทุเรียนก่อน เปตองใครว่า <laughs> เปตองใครว่าครับ
Feels like love. Cupid made a shot
นี่ครับ
straight into
อ่าอันนี้อันนี้ชิมได้ ชิมได้เลยใช่ไหมครับ อ่าชิมได้เลยครับนี่เปตองใครว่านะเอาว่าทุเรียนก่อนนะเออว่าทุเรียนก่อน <laughs> นี่ครับโอ้โห มาไม่ทันไรนะครับ มามุงทุเรียนก่อนเลยครับ เดี๋ยวฮะทั้งเงาะ แล้วก็ มังคุดนะมังคุดนะครับ โอ้โหนี่รอบๆเลยใช่ไหมครับนี่รอบๆเลยนะครับ อ่ากินให้หมดกินให้หมด <laughs> กินให้หมดนะครับ
Taking over my
Nanti nanti เปตองมาอีกlagi.
Betong dak main lagi,
Dak lagi.
dulu.
อ๋อ
Mai dia dulu.
เปตองนี้เดี๋ยวก่อน
Mai dia dulu.
เอาเอาทุเรียนก่อนจะแล้วหรอเอาเอาทุเรียนก่อน นี่ครับ บอกแล้วว่ามากินทุเรียนใช่ไหมอ่า เอาเปตองมากิน เอาเปตองมาแลกอ่าเอาเปตองมาแลกทุเรียน
Kita belah, kita belah boleh makan dak.
Cupid made a shot straight into my heart.
โอ้โหดูฮะ นี่นี่ทุเรียนบ้านนะครับ เนื้อน่ากินมากเลยครับ ทุเรียนบ้านนะครับ อือหือไม่เสียเที่ยวนะวันนี้ มาเล่นเปตอง คือเปตองเดี๋ยวเขาว่ากันนะเรามากินทุเรียนก่อน
เนี่ย
พี่ออสว่าแล้วใช่ไหม แล้วเอาเปตองมาแลกทุเรียนใช่ไหม
นี่ทุเรียน
โอ้นี่ โอ้โห
นี่ไม่ได้สัก
เนื้อสวยสวยสวยมาก เอาไปไง ไงพี่ออส
นี่แหละ
โอ้ทำไมมันมันจัง
โอ้ มันหวานมันหวาน อร่อยมาก อร่อยนะ
Tunggu saya pakai tu,
ดูฮะจิ๋วแต่แจวครับจิ๋วแต่แจวครับนี่ทุเรียนบ้าน อืมไม่สนเปตองแล้วตอนนี้สนทุเรียนอย่างเดียว
กินทุเรียนก่อน
อ่าอ่าสนทุเรียน
ก็บอกแล้วมากินทุเรียน
มากินทุเรียนใช่ไหม
Buat dia tak akal.
อ่า
Buat dia ada dia.
ดีนะที่ผมเล่นเปตองไม่เป็นนะ จะได้กินทุเรียน
Wih, gimana ni? Jadi gini nih. Ada gapo dah? Hmm? Ada gak? Apa?
Kakak pula.
Oh, lucu.
ส้มสีส้ม
Oh, oh, oh. Nak jadi merah. Nak jadi merah.
สีส้มเลยครับ สีส้มเลย
เออ Oh.
นี่เราอยู่ไหน
Kita กินทุเรียนอยู่ นี่ที่นี่มาที่กินเนี่ย ตาดูมาเขาว่า
โอเค